สวัสดีครับ อันนี้ใครนะ ได้แล้วครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดู ได้ไหมครับเซิร์ฟเวอร์ผม เยอะมากนะครับผมเปิดไว้
จริง ไม่รู้ว่าพวกไหนฆ่ามัน รู้เลยว่าโดนวางยาพิษตายทั้ง
โอ้โห แหลกนะครับ
ฉันว่านะ คนที่อยู่เบื้องหลัง คนเป็นไอ้กำนันสอน
นี่ครับผมก็ เปิดเกมเข้ามาแล้ว
ก็เพราะอย่างนี้ไง ชาวบ้านไม้งามก็ถึงไม่เชื่อเรื่องกฎหมาย
นี่ก็ซื้อผมนะครับปลั๊กอินยศ โอ้โหแหลกนะ ไม่สวยนะครับนี่ ดาบเวท127ครับ นี่ก็ผมจะมา รีวิวปลั๊กอินนั่งนะครับ ดูนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ดูครับนั่งได้แล้วครับ ดีมากนะครับปลั๊กอินนั่ง นะครับนั่งได้ด้วยครับ แล้วถ้าคุณจะลุกก็กดคลิกขวารอบเดียว ไม่ต้องนั่งต่อนะ นี่ผมก็จะพามาดู ปลั๊กอินนี้นะครับ
น่ากลัวจะเป็นไซยาไนด์ค่ะ
ปลั๊กอินของลอยนะครับ และปลั๊กอินนี้ก็ปลั๊กอินประตูเหมือนประตูวังนะครับ
กำนันสอน
ผมก็จะให้ดูปลั๊กอินจิวครับจิวปลั๊กอินคุก
ใจเย็นๆก่อนดีกว่าไหมคะ การที่เราจะกล่าวหาใครเนี่ย
แบบนี้นะครับ
มันต้องมีหลักฐานนะคะ
ขอไม่ต้องห่วงครับคุณหมอครับ เพื่อความสุขของบ้านไม้งามผมจะหาหลักฐานมามัดตัวอันนี้ให้ได้
นี่ก็ปลั๊กอินนั่งที่ผมบอกให้ผิด นี่นะครับปลั๊กอินนั่ง จะนั่งก็นั่งนี้ได้นะครับนั่งได้ทุกอัน
อย่าไปกลัวกำนันสอนมัน
แต่ถ้าเวลาเรานั่งอยู่แล้วเราไปตี นี่นะครับมันจะหลุดเลยนะครับ
เข้าใจไหม
นี่ก็บ้าแล้ว
ก็ต้องเข้าใหม่ไปจุดอยู่จุดเกิดนะครับ ก็อันนี้ต้องทำแค่ง่ายๆนะครับ
คุณหมอว่าไงครับ
นี่ก็ NPC พูดได้ครับผมทำ
เขาเป็นพ่อฉันค่ะ
ตอนนี้ในเซิร์ฟมีอยู่2คนนะครับ
อันนี้ก็เรียนจบ นั่นแหละ
โอ้ไม่ ครับพี่ไปตัดไม้
วาสนาเธอเป็นลูกสาวกำนันสอน
เพียบเลยนะครับ
ทางกลับกัน
ที่จริงข้างบนนี้ผมก็จะทำเป็นที่ มีวิวนะครับ นี่ที่ไหนนะครับนี่ผมจำไม่ได้เอาสาวไว้นะ
ขอโทษคุณหมอด้วยนะครับ
เฮ้ยอะไรครับข้างบนอะไรนะครับเนี่ย
ไม่จำเป็นหรอกค่ะ พ่อของฉันเป็นผู้ร้าย
นี่นะครับผมเข้าไป
ส่วนผู้กองเป็นพระเอก มันก็ไม่ผิดตรงไหนนี่คะ
โอ้ยแหลกมากเลยนะครับ
แต่ถึงยังไงเขาก็เป็นพ่อของผมนะครับ
แหลกแหลก
ผมเสียใจจริง
ช่างมันเถอะค่ะ
ๆไม่ได้ครับ จนกว่าผมจะชดใช้ในความผิดของผม
ออกจากเกมแบบเดียวนะครับ ไม่ต้องนะครับไม่ต้อง ผมจำไม่ได้นะครับนี่มันคืออะไร นี่ก็ร้านค้านะครับ
ผู้กองครับ เป็นไร
ตรงนี้ก็หน้าเมืองนะครับหน้าเมือง จะทำอะไรผม ทำ protect zone ยังทำไม่เสร็จจะทำ home zone เนาะ ทำไม่เสร็จเลยครับ เตียงหมูนะครับ โอ้ยโอ้ย ขึ้นมาสิขึ้นมา ไม่น่าสงสารหมา สุนัขจริงๆนะครับ ผมก็แบบนี้นะครับ ผมจะทำให้หมาผสมพันธุ์กัน ด้วยวิธีง่ายๆครับ
ลืมมาซื้อของร้าน ไม่ซื้อก็ดีเพราะว่าไม่ขาย
อิว
ดีไปเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะแกก็มีร้านให้ขาย
ยืมปากกาอันนึงดิ
นี่นะครับ
ของดีหรอก
หมาก็ชอบกัน
หรือพูดอย่างนี้หรือแกล้งเหรอฮะ ถ้าไม่เชื่อเลยนะก็ไปถามอาป้าแกที่บ่อน
อ๋อแต่มันทำไมมันไม่ ชอบกันล่ะครับนี่
หลังเข้า
อ๋อผมลืมครับมันต้องใช้กระดูก
ไปก่อนดีกว่าเจ๊ไป
เหรอนี่นะครับไปทำ อย่าไปรบกวนเขา ผมกำลังจะถ่ายคลิป
พี่มิน สวัสดีจ้า สวัสดีโยมนี่เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ผมจำไม่ได้อะครับ
นี่ ช่วย
ทำให้หมาผสมพันธุ์กันยังไง
พอดี ฉันพาเพื่อนมานะจ๊ะ ใช่ไว้ยง ข้าไม่คุ้นหน้าว่ะ
นี่ใช่ไหมครับนี่หมาออกมาแล้วหนึ่งตัว ก็ขอจบรายการแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ
ฉันเป็นแค่โชเฟอร์
บ๊ายบาย
ยินดีที่ได้รู้จัก
บ๊ายบาย
นี่ไอ้น้องชาย